แต่ว่ามีปัญหาคือตอนนี้มันเป็นปูนหมดแล้ว จะทำแปลงผักยังไงนะครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Prom Garden Family นะครับ วันนี้อยู่กับพ่อทิศนะครับ วันนี้เรามาดูในส่วนของสวนข้างบ้านของเรานะครับ ตั้งแต่ตอนที่ เราซื้อบ้านเนี้ยนะครับข้างรอบๆบ้านเนี่ยจริงๆจะเป็นดินนะครับ ที่เราสามารถที่จะ ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกอะไรในช่วงไหนเนี่ยได้เลย นะครับ ทีนี้ตอนที่เรามี น้องพร้อมนะครับ เราก็มีความคิดว่าเอออยากจะมีที่ข้างๆบ้านเนี่ยไว้ให้ลูกได้ เดินอย่างสะดวกวิ่งเล่นหรือจะอีกหน่อยจะขี่จักรยาน หรือว่าจะเล่น อะไรที่มันเป็นลักษณะของล้อเลื่อนเนี่ยได้สะดวกนะครับ เราก็เลยแบบ เทปูนหมดเลย จะเหลือเฉพาะต้นไม้ใหญ่ล้อมไว้ เป็นที่ของต้นไม้ใหญ่นิดนึงนะครับ นอกนั้นก็จะเทปูนรอบบ้านเลย ทีนี้ พอลูกเริ่มโตขึ้นนะครับ ก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นแล้ว คิดว่าจะขอคืนพื้นที่เป็นในการปลูกพืชผักอะไรของเรา เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีปัญหาคือตอนนี้มันเป็นปูนหมดแล้ว จะทำแปลงผักยังไง นะครับ มาถูกใจการทำแปลงผักอันหนึ่งก็คือการใช้ อิฐประสานนะครับ มา ต่อทำเป็นแปลงผักนะครับ ซึ่งก็ดูสวยงามแล้วก็ดูแข็งแรงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนย้าย ไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะให้ดูในส่วนของหน้าตาของอิฐประสานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ สกปรกหน่อยนะครับ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็ด้านบนจะเป็นลักษณะของปุ่มๆนะครับ ที่เราจะเอามาวาง ซ้อนต่อกันได้พอดีนะครับ ด้านด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะก็จะเป็นแบบวงๆที่สามารถจะไปต่อจาก กับก้อนอื่นจากด้านบนอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ ซึ่งก็สะดวก แล้วก็ทำได้ง่ายเหมือนการวางต่อ เลโก้มั้งใช่ไหม <laughs> วางต่อเลโก้อย่างเงี้ยง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่ไม่ต้องใช้ปูนอะไรในการประสานแล้วนะครับ มันก็จะแน่นหนามาก แล้วเราสามารถที่จะ ยกออก แล้วก็เอาไปต่อใหม่ ในพื้นที่ อื่นๆที่เราอยากจะเคลื่อนย้ายมันได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวจบด้านบน ของแปลงที่เราต้องการจะทำนะครับ ก็จะเป็นผิวเรียบ ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะของ เอ่อ วงวงที่จะไปเชื่อม ต่อจาก ก้อนที่อยู่ถัดด้านล่างถัดไปได้ ก็จะมีหลากหลายรูปทรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้งๆหน่อย สามารถต่อเป็นวงกลมได้ นะครับ ด้านด้านหลังด้านล่างก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันที่จะไปเชื่อมต่อจาก บล็อกที่อยู่ด้านล่าง อันนี้จะเป็นตัวจบของตัว ทรงโค้งนะครับ ที่จะอยู่ด้านบนสุด เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกที่มันแหว่งอยู่ที่เอาเป็นตัวอย่างเอาไปให้ดูมาสักครู่นะครับ เนี่ย จะเห็นว่ามันเป็นปุ่มนะครับ ที่มีระยะเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยด้านล่างก็จะเป็น อ่าเป็นช่องสำหรับวางลงไปได้พอดีเลย แบบนี้นะครับ ทีนี้แปลงที่ผม ทำไว้เนี่ยจะต่อขึ้นไปทั้งหมด สามก้อนนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะในการปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับแต่ว่าถ้าเราจะทำแปลงแปลงผัก สำหรับปลูกพวกพืชผักอย่างเงี้ยได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ควรจะมีระยะ ของการ ให้รากเขาเดินนะครับพวกพืชผักเนี่ยประมาณสักคืบหนึ่งก็เพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นนี้เราทำขึ้นไปสามบล็อกเนี่ยเพียงพอกับการปลูกผักแน่นอนอันนี้ผมก็เริ่มที่จะเอาดินมาลงนะครับเดี๋ยวจะหมักดินนะครับเตรียมไว้สำหรับปลูกผักของเรา อ่า สำหรับแปลงนี้ อันนี้สองขึ้นไปสองบล็อกแล้วผมก็เอาตัวจบ ที่เป็นผิวเรียบด้านบนนะครับ วางเลย ลงยากเหมือนกันอาจจะ เออเห็นไหมมันก็จะพอดีกันนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ครับ แหมไก่ข้างบ้านนี่ก็ร้องกัน เสียงใสทีเดียวเชียว <laughs> เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของที่ผม ก่อเอามาเป็นเป็นทรงโค้งนะครับว่าเป็นลักษณะของบ่อ วันนี้ก็เอามาแนะนำนะครับเป็นการก่อใช้อิฐประสานในการทำแปลงแปลงผักของเรานะครับเผื่อเป็นไอเดียให้ ทุกคนนะครับสามารถที่จะเอาไปทำ มีข้อจำกัดในลักษณะเดียวกันก็คือพื้นที่ข้างบ้านเป็นปูนเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกพืชผักได้นะครับโดยใช้อิฐประสานในการมา ทำเป็นแปลงผักของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด follow กด subscribe ให้น้องพร้อมทุกช่องทางด้วยนะคะ บ๊ายบาย